สวัสดีจ้าพี่น้อง พี่น้องเอ้ย มื้อนี้มาเก็บดอกจิ๋ว เก็บดอกไม้นำกันเด้อค่ะเด้อ ดอกไม้ค่ะ ดอกไม้ ดอกร่วงสวยๆ จ้าพี่น้อง มาเล็มดอกดาวเรือง มาเก็บดาวเรืองพี่น้อง มาเล็มดอกดาวเรือง เก็บดาวเรือง ส่งลูกค้า ดอกก็บ่ใหญ่ดอก มีแต่ดอกน้อยๆ พี่น้อง นี่ล่ะ น้อยก็ซ่าง ขอแต่ว่าให้มีพะนะ ก็ต้องได้มาเล็มได้มาเก็บพี่น้อง ดอกไม้สวยๆ ดอกบ่ดำบ่ลาย สวยค่ะ สวย สวยมากเลย บ่หลายค่ะ ดอกไม้มื้อนี้บ่หลาย เบิดดอกแล้วพี่น้อง สิโละแล้ว บ่มีดอกสิอันเป็นตาเอาแล้ว มันน้อยเกิน เก็บมาแล้วพุ้น เก็บแล้วแล้ว ใกล้สิเคิ่งแล้วนี่ เก็บมาเคิ่งป่า ของก็ได้เข่งเดียวพี่น้อง มันก็ได้เข่งเดียว มาเก็บนำกันสองคนคือเก่าล่ะจ้าพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่บัวพารวยในเด้อค่ะ ดอกร่วงทางใดมีทางใดบ่มีพี่น้อง บ้านพวกเจ้าหลายบ่ดอกร่วง จิ๋วก็ซื้อ ร่วงน้อยร่วงใหญ่ ดีแต่บ่มีส่งพี่น้องเอ้ย ดอกไม้ช่วงนี้ขาดตลาด ดอกไม้ขาดตลาดพี่น้อง พากันมาเก็บดอกไม้ส่ง เด็ดเอาค่ะ เด็ดเอา เฮาก็จับจั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้องนี่ อันนี้ดอกไม้แม่นบ่ เฮาก็มาจับจั่งซี้ล่ะ จับขวน จับขวน จับขวนนี่บีบปั๊บ เอาเลยค่ะพี่น้อง จับขวนบีบปั๊บเอาเลยนี่ เด็ด เวลาวิธีเด็ดเนาะค่ะเนาะ เก็บจั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้อง ดอกไม้ก็ได้ เก็บดอกดาวเรือง เก็บดอกร่วงพี่น้อง เก็บดอกร่วงส่งลูกค้าจ้า แต่ปานนั้นก็บ่มีส่งพี่น้อง ว่าดอกไม้บ่มี ดอกไม้ดอกบ่ใหญ่ปานใด บ่ใหญ่ก็ซ่าง เก็บมาให้ห้อยแหน่ ผัดว่า พี่น้องเอ้ย จักสิว่าจั่งใดเนาะ กะลิโตนเพิ่น เพิ่นเคยอุดหนุนแล้ว เฮาก็ต้องหาไปส่งเพิ่น ลูกค้าขาดบ่ได้ ใบบ่มีแล้วพี่น้อง เจ้าเบิ่งใบมันดูพุ้นน่ะ แดงจึ่งขึ่งแล้ว แต่ว่าดอกบ่ลายเด้ จีบดอกสวย สวยมากเลยค่ะ ฐานดอกนี่ก็สวยค่ะ ฐานดอกก็สวย บ่ลาย บ่มีจุด จีบดอกก็สวย ฐานดอกก็สวยค่ะ จ้า บ่มีปัญหาหยังค่ะพี่น้อง ตีแต่มีหน่อย ปัญหามัน ปัญหาคือมีหน่อยเท่านั้น บ่พอขายเนาะค่ะพี่น้อง จ้า เขาสั่งมาเป็นรถกะเบิดเป็นรถพี่น้องเอ้ย ดาวเรือง ตาสะออน สั่งเป็นรถกะเบิดเป็นรถพี่น้อง เก็บนำกันสองคนน่ะอยู่ในสวนนี่พี่น้อง โทรมาสั่งวุ่นๆ โทรมาสั่งวุ่นๆ แต่ว่าดอกช่วงนี้ไปนี่ก็ไคแหน่อยู่ เพราะว่าบ่เก็บหล่อนมื้อนั้นดอกใหญ่อยู่ค่ะพี่น้องนี่ ก็สิมีเบอร์ 4 หลายอยู่ เพราะว่าบ่ได้เก็บหล่อนเนาะค่ะ ลมมื้อนี้แดดก็บ่ปานใดดอกพี่น้อง แต่ว่าลมแฮง ลมแฮงแฮง แดดบ่เท่าใด เก็บไปเรื่อยๆล่ะค่ะพี่น้อง เก็บไปเรื่อยๆ เก็บไปยาวๆเนาะค่ะเนาะ จ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่บัวพารวยแหน่เด้อจ้าพี่น้อง เข้ามาแล้วกะ ทางใดมีดอกร่วง ทางใดบ่มีพี่น้อง ดาวเรือง ป่าใหม่กำลังออกดอก บ่ทันได้ไปถ่ายทำให้เบิ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะ นี่ถ่ายป่าเก่า มาเก็บดอกไม้สองคน ใบบ่มีค่ะพี่น้อง ใบตายเบิดแล้ว มีกะใบใหม่กะกำลังขึ้นมา แต่ว่ากะ ดอกน้อยค่ะพี่น้อง ก็เลยสิบ่เอาแล้ว ก็เลยสิโละถิ่มเนาะค่ะเนาะ พูดถึงว่าคันเอาไว้ก็ได้ฉีดยาอีกค่ะพี่น้อง ยาก็แพงเนาะค่ะ ยาแพง ยาขวดละ 2,500 ซื้อมาฉีด บ่ให้ดำบ่ให้ลาย แต่ว่าใบบ่มีค่ะพี่น้อง มีแต่เริ่มสิสร้างยอดใหม่ใบใหม่ค่ะ สร้างยอดใหม่ใบใหม่ เห็นบ่ กำลังสร้างยอดใหม่ใบใหม่ขึ้นค่ะพี่น้องนี่ จ้า เก็บจั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้อง ไปเรื่อยๆ ทางใดก็เฮ็ดบ่ได้ ฝนตก ดอกไม้เลยขาดตลาด อย่างนี้ไฮ่นาก็ปลูกบ่ทันได้ค่ะพี่น้อง เพราะว่าไถบ่ทันได้เนาะค่ะ เบิ่งดูลมแฮงๆ พี่น้อง เบิ่งใบพร้าวโลดพุ้นน่ะ ลมแฮงคัก ลมพัด ไฮ่นาก็ปลูกบ่ทันได้ ไถบ่ทันได้ เพราะว่าน้ำบ่ทันได้แห้ง ฝนหลากหลาค่ะพี่น้อง มันก็เลยเฮ็ดหยังบ่ได้ค่ะ ฝนหลากหลา ลมแฮงพี่น้อง ลมแฮง ใบพร้าวดอบเลย อากาศเย็น อากาศเย็นลงหลาย ผู้ใดมีดอกไม้ขายพี่น้อง ผู้ใดมีดอกดาวเรือง ตอนนี้ขายดีคัก ดอกดาวเรือง มีเท่าใดก็บ่พอขาย
ดอกต่ำมาหลายเด้อล่ะเนาะ
หือ
ดอกต่ำ
ดอกต่ำมันหลายติ ก็มีแหละ มันต่ำมันหญ้าเด้ ป่าหญ้า ลมแฮงๆ พี่น้องพุ้นน่ะ เบิ่งโลด ลม ลมแฮง ลมแฮงคัก จ้า ท้ายคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่บัวพารวยแหน่เด้อจ้า ไผมีดาวเรืองขายก็ปานทองคำล่ะพี่น้องเดี๋ยวนี้ แต่มันหั้นบ่มี หายาก จ้า ป่าใหม่กำลังออก เดี๋ยวไปรีวิวให้เบิ่งเด้อพี่น้อง จ้า สวัสดีค่ะ